ท้าวละสเตียนครองกรุงลงกาเรื่อยมามเหสีสี่องค์ก็ตั้งครรภ์และคลอดออกมาเป็นกุมารทั้งหมด นางสุมนทาเทวีบุตรชายชื่อว่ากุเปรัน นางจิตรมาลีเทวีบุตรชายชื่อว่าเทพนาสูร นางสุวรรณมาลัยเทวีบุตรชายชื่อว่าอัครธาดานางวรประภัยเทวีบุตรชายชื่อว่า มารัน เว้นแต่เพียงนางรัชดาเทวีเท่านั้นที่ยังไม่มีบุตร ยังมีอสูรเทวบุตรชื่อว่า นนทกทำหน้าที่ล้างเท้าเทวดาที่จะเข้าเฝ้าพระอิศวรที่บันไดเชิงเขาไกรราชมาช้านาน เหล่าบรรดาเทวดาที่มาเข้าเฝ้าพระอิศวรมักจะหยอกล้อนนทกอยู่เป็นประจำไม่ว่าจะตบหัวถอนผมเมื่อถูกเทวดาแกล้งถอนผมทุกวี่วันนานเข้าก็หัวล้านเวลาใดที่นนทกส่องดูเงาตัวเองในอ่างน้ำล้างเท้าก็นึกเสียใจและกับแค้นใจนักที่เทวดามาดูหมิ่นความเป็นชายด้วยการตบหัวถอนผมแล้วสักวันจะล้างแค้นให้จงได้คิดแล้วจึงไปเข้าเฝ้าพระอิศวรเพื่อขอพรเมื่อถึงไกรราชก็รำพึงรำพันต่อหน้าพระอิศวรว่าตนนั้นรับใช้พระอิศวรด้วยการล้างเท้าเทวดาอยู่เขาไกรราชนี้ด้วยความสุจริตมาแสนโกฏิปี แล้วก็ร่ำให้ต่างๆนานาแล้วทูลขอพรจากพระอิศวรฝ่ายพระอิศวรเห็นนนทกร่ำร้องโศกาก็เกิดความเมตตาสงสารจึงถามนนทกว่าอยากได้พรอันใดนนทกจึงกราบทูลไปว่าขอให้นิ้วชี้ของข้านี้เป็นนิ้วเพชรมีฤทธิ์เดชชี้ผู้ใดผู้นั้นจะตายในทันทีแล้วตนจะรับใช้พระอิศวรไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่พระอิศวรเห็นว่านนทกทำงานอย่างสุจริตมาช้านานจึงประทานพรให้นิ้วเพชรแก่นนทกไปตามที่ต้องการเมื่อได้รับพรแล้วก็กลับมาทำหน้าที่ล้างเท้าเทวดายังเขาไกรราชเช่นเดิม เมื่อกลับมาถึงเชิงเขาไกรราชก็มานั่งรออยู่ริมอ่างน้ำใหญ่ด้วยใจกำเริบว่าตนเองได้รับพรแต่พระอิศวรมาแล้วมิต้องยำเกรงผู้ใดอีกต่อไปฝ่ายเทวดาพญาครุฑมาเข้าเฝ้าพระอิศวรก็เข้าล้างเท้าพลางหยอกล้อนนทกเล่นอย่างที่เคยทำทุกครั้งครานี้นนทกกลับโกรธแล้วตวาดออกไปว่าทำไมมาแกล้งกันทุกวันแกล้งจนตนนั้นไม่เหลือผมสักเส้นให้ติดหัวด้วยความโกรธจึงชี้นิ้วเพชรที่ได้พรมานั้นออกไปชี้ไปถูกเหล่าเทวดาพญาครุฑพญานาคผู้ใดโดนชี้ก็ตายในทันที ฝ่ายพระอินทร์เห็นเหตุการณ์ว่านนทกได้รับพรมีนิ้วเพชรชี้เทวดาตายไปจำนวนมากก็เข้าเฝ้ากราบทูลเรื่องให้พระอิศวรทราบพระอิศวรจึงมีบัญชาให้ไปเชิญพระนารายณ์มาปราบนนทกผู้นี้เสียเพื่อความสงบสุขของสวรรค์เมื่อได้รับคำสั่งพระนารายณ์ก็แปลงกายมาเป็นเทพอัปสรสวรรค์เหาะไปใกล้ๆยังสถานที่ที่นนทกจะเดินผ่านมาเมื่อเห็นนนทกเดินมาก็ทำเป็นเดินเข้าไปให้นนทกเห็นเมื่อนนทกเห็นเทพอัปสรสวรรค์รูปโฉมงดงามอ้อนแอนก็หลงรักจึงเข้าไปซักถามฝ่ายอัปสรสวรรค์ร่างแปลงของพระนารายณ์ก็ตอบไปว่านนทกเจ้าบังอาจนักกล้ามาทักทายพูดจากับเราสุวรรณอัปสรผู้เป็นนางฟ้อนจับระบำรับใช้ขององค์พระอิศวรนนทกจึงเข้าไปพูดจาเกี้ยวพาราสีนางนสุวรรณอัปสรจึงออกอุบายล่อลวงว่าเราเป็นนางรำถ้าจะมีไมตรีจิตต่อกันก็ลองรำตามก็แล้วกันด้วยความหลงรักนนทกจึงตอบไปว่าเจ้ารำให้ครบกระบวนท่าเถิดตัวพี่จะรำตามเจ้าไปเอง แล้วนางสุวรรณอัปสรซึ่งเป็นพระนารายณ์แปลงมาก็เริ่มไร่รำโดยมีนนทกรำตาม เทพพนมปฐมพรหมสี่หน้าสอดสร้อยมาลาเฉิดฉิน ทั้งกวางเดินดงหงบินกินนรินเลียบถ้ำอำไพอีกช้านางนอนพมรเคล้าทั้งแขกเต้าผาลาเพียงไหลเมขลาโยนแก้วแววไวมายุเรศฟ้อนในอัมพรลมพัดยอดตองพรหมนิมิต ทั้งพิสมัยเรียงหมอนย้ายท่ามัจฉาชมสาครพระสี่กรขว้างจักริธิรงค์ ต่อมาเป็นชื่อท่ารำต้นแบบของการรำไทยนนทกไร่รำตามนางอัปสรไปเรื่อยๆทุกท่าทุกตอนจนถึงท่าที่เรียกว่านาคาม้วนหางที่ต้องจีบนิ้วแล้วชี้ไปที่ขาเมื่อนนทกเผลอรำตามก็ใช้นิ้วเพชรชี้ไปที่ขาตัวเอง ด้วยพรศักดิ์สิทธิ์ของนิ้วเพชรนนทกจึงขาหักล้มลงทันทีส่วนนางสุวรรณอัปสรก็กลับกลายร่างเป็นพระนารายณ์เหยียบหน้าอกนนทกไว้พร้อมที่จะสังหารเมื่อนนทกเห็นว่านางอัปสรนั้นคือพระนารายณ์ด้วยความโกรธจึงเอ่ยปากถามไปว่าตัวข้าทำผิดเรื่องอะไรท่านถึงมาทำร้ายกันเช่นนี้ พระนารายณ์จึงตอบไปว่าความผิดที่ใช้นิ้วเพชรฆ่าเทวดาครั้งนี้ของเจ้าถึงตายตัวเรานั้นก็เมตตาเจ้าอยากจะไว้ชีวิตแต่เป็นบัญชาของพระอิศวรเราเองก็มีอาจขัดได้จำต้องสังหารเจ้าในบัดนี้นนทกได้ฟังดังนั้นก็ตอบไปว่าการจะปราบเรานั้นทำไมไม่ทำเสียซึ่งหน้าไม่อายหรือที่แปลงเป็นสตรีมาทำมารยาหรือว่าเกรงกลัวนิ้วเพชรนี้จะชี้พระองค์ให้บรรลัยตัวข้านั้นมีแต่สองมือที่ไหนหรือจะสู้ผู้มีสี่มืออย่างพระองค์ได้ทำไมถึงต้องทำเรื่องน่าอายอย่างนี้พระนารายณ์ได้ฟังก็ตอบกลับไปที่กูแปลมาเป็นสตรีนี้หาได้กลัวนิ้วเพชรของมึงไม่แต่ตัวมึงนั้นเองต่างหากเล่าที่จะต้องตายฉิบหายด้วยความหลงไหลในเสน่ห์ของอิสตรีชาตินี้มึงมีแต่สองหัตถ์จงไปอุบัติเอาชาติใหม่ให้มี10หัว10หน้าเหาะเหินเดินได้ในอากาศมี20มือถืออาวุธธนูศรแต่ตัวกูจะไปเกิดเป็นมนุษย์มีสองกร แล้วจะตามไปรานรอนเข็นฆ่ามึงให้จงได้และก็เงื้อตรีศูลตัดหัวนนทกขาดกระเด็นไปเสร็จกิจแห่งการปราบนนทกพระนารายณ์ก็เสด็จกลับไปประทับที่เกษียณสมุทรทะเลน้ำนมกลางมหาสมุทรตามเดิมฝ่ายนางรัชดาเทวีที่ยังไม่มีลูกก็ตั้งครรภ์ขึ้นมาหลังจากนั้นด้วยเหตุว่าอสูรเทวบุตรนนทกมาจุติตายจากสวรรค์และมาเกิดในครรภ์ของนางรัชดาเทวี เมื่ออสูรเทวบุตรนนทกมาจุติในครรภ์ของนางรัชดาเทวีมเหสีของท้าวลัดเตียนแห่งกรุงลงกาเมื่อครบกำหนดนางรัชดาเทวีก็คลอดบุตรออกมาเป็นอสูรมี10เศียร10พัก20กรท้าวลัสเตียนจึงตั้งชื่อให้ว่าทศกัณฐ์แปลว่าผู้มี10คอหรือทั่วๆไปจะเรียกว่าทศพักหรือ10หน้าทศเศียรหรือ10หัวทศกัณฐ์เป็นยักษ์ที่กล้าหาญมีกำลังมากและเป็นที่รักของลัสเตียนและนางรัชดามากเมื่อทศกัณฐ์อายุได้14ปีรู้สึกว่าอยากเรียนอยากมีความรู้เรื่องการต่อสู้และวิชาอาคมจึงทูลบิดาและมารดาว่าตนเองโตแล้วตอนนี้ยังไม่มีวิชาอะไรติดตัวจึงขออนุญาตออกไปเล่าเรียนวิชาอาวุธกับฤาษีในป่า ทศกัณฐ์เล่าเรียนการใช้ศัสตราวุธอยู่กับพระฤาษีโคบุตร โดยทศกัณฐ์ได้ดูและปรนนิบัติอาจารย์ของตนเป็นอย่างดีทศกัณฐ์เรียนรู้วิชาต่างๆ อย่างรวดเร็วจดจำได้หมดทุกสรรพวิชา โดยเฉพาะการยิงธนูนั้นยิงได้แม่นยำไม่เคยพลาด ครั้นเรียนครบจบหมดทุกความรู้ของอาจารย์ทศกัณฐ์จึงกราบลาพระฤาษีโคบุตรออกไปเที่ยวในป่า จนไปพบอุทยานของเทพบุตรชื่ออรชุน แต่ทศกัณฐ์ไม่รู้ว่านั่นเป็นสวนของอรชุน จึงเข้าเที่ยวเล่นชมดอกไม้เก็บผลไม้กินเล่นอิ่มหนำสำราญอยู่ในอุทยานของอรชุน ฝ่ายอรชุนเทพบุตรผู้มีฤทธิเดชทางการยิงธนูมากเป็นที่เกรงขามของเทวดาทั้ง6ชั้นฟ้าปกติทุกๆ7วันก็จะออกจากวิมานยอดเขาจักรวาลมาชมอุทยานวันนี้ครบกำหนดแล้วก็เหาะมาชมอุทยานเช่นเคย แต่ถึงแล้วก็ประหลาดใจเห็นต้นไม้ใบหญ้าถูกหักทำลายจนเกลื่อนเหลือไปเห็นทศกัณฐ์ก็รู้โดยทันทีว่านี่เป็นฝีมือยักษ์ตนนี้แน่ๆจึงร้องถามไปด้วยความโกรธ เอ็งเป็นยักษ์เผ่าพงวงวานใครมาจากแห่งหนตามบนใด ทำไมไม่รู้จักเกรงกลัวกู ผู้มีฝีมือธนูล้ำเลิศที่สุดผู้เป็นเจ้าของอุทยานที่มึงเข้ามาทำลาย วันนี้เห็นทีพระกาฬจะต้องมารับวิญญาณของมึงไป ด้วยถูกกูสังหารเป็นแน่ ตัวกูชื่อทศกัณฐ์ลูกท้าวลัสเตียนแห่งลงกา เป็นศิษย์พระฤาษีโคบุตร ว่าแต่เอ็งชื่อเสียงเรียงนามอย่างไรถึงได้มาบังอาจกับกูถึงเพียงนี้ อันกูมาเก็บกินผลพฤกษาหารู้ว่าเป็นสวนของใครไม่ กูเห็นดอกไม้เบ่งบานตระการก็นึกว่าเป็นป่าพนาลีที่มึงมาอ้างอวดศักดาหารู้ไม่ว่ากูคือพญาราชสีห์ตัวมึงดั่งหนึ่งมฤคีวันนี้กูจะเอาชีวีเมืองให้ได้ อรชุนได้ฟังก็โมโหจึงตอบไปว่า กูคือเทพอรชุน แล้วก็รีบเข้าไปต่อสู้กับทศกัณฐ์ทั้งคู่รุกรับกันไปสักครู่ก็หยิบธนูออกมาต่อสู้กันฝ่ายอรชุนหยิบศรขึ้นผ้าสายแล้วลั่นออกไปลูกธนูกลับกลายเป็นพญานาคใหญ่เข้าม้วนรัดตัวทศกัณฐ์ไว้แล้วก็พาเหาะขึ้นไปกลางอากาศขณะนั้นพระฤาษีโคบุตรกำลังเข้าฌานสมาธิได้ยินเสียงดังสนั่นมาจากป่าก็เอะใจคิดถึงทศกัณฐ์ก็หลับตาทำสมาธิเพ่งไปเห็นทศกัณฐ์ศิษย์รักกำลังได้รับอันตรายก็เหาะออกจากอาสมตามไปเมื่อฤาษีโคบุตรเหาะมาถึงเห็นทศกัณฐ์เพลียงพล้ำแก่อรชุนถูกศรพญานาครัดแน่นอยู่จึงเข้าไปถามอรชุนว่าเรื่องราวเป็นมาอย่างไรอรชุนจึงเล่าพระฤาษีว่าทศกัณฐ์ยักษ์นี้บังอาจมาลักหักผลไม้ดอกไม้ในอุทยานของตนและยังพูดจาจองหองจำต้องได้รับโทษเมื่อฤาษีได้ฟังและด้วยเกรงว่าศิษย์รักจะได้รับอันตรายจึงบอกแก่อรชุนไปว่าการครั้งนี้ทศกัณฐ์ทำผิดจริงโทษทัณฑ์ถึงสิ้นชีวิตแต่เขาเป็นศิษย์ข้ามาตั้งแต่เล็กแต่น้อยขอให้เห็นแก่ตนไว้ชีวิตยักษ์ตนนี้ด้วยเถิดเมื่ออรชุนเห็นพระฤาษีขอไว้ก็คลายความโกรธลงยกโทษให้ตามที่พระฤาษีขอคลายสรนาคที่มัดตัวทศกัณฐ์ออกแล้วตนเองก็เหาะกลับสู่วิมานบนยอดเขาจักรวาลพระฤาษีโคบุตรจึงนำทศกัณฐ์เหาะกลับไปยังอาสมของตนเมื่อพระอิศวรทราบว่าทศกัณฐ์พญายักษ์ได้ถือกำเนิดขึ้นแล้วตามวาจาสิทธิ์ขององค์พระนารายณ์ก็เกรงว่าเมื่อพระนารายณ์อวตารลงไปเป็นมนุษย์ปราบยักษ์ตนนี้จะได้รับความลำบากด้วยมีพลังฤทธิเดชมากมายนักจึงคิดอุบายให้ ท้าวเวสสุยานไปเกิดเป็นอสูรในกรุงลงกา เมื่อพระนารายณ์อวตารจะได้ช่วยเป็นไส้ศึกคอยช่วยฝ่ายพระนารายณ์อวตาร จากนั้นก็สั่งให้เวสสุยานเทวบุตรลงไปเกิดเป็นน้องทศกัณฐ์โดยมีแว่นแก้ววิเศษ ที่สามารถมองเห็นล่วงรู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ทุกที่ราวกับมีตาทิพย์เป็นของวิเศษติดตัวไป และจะเป็นผู้ที่มีความรู้เรื่องไสยเวทและโหราศาสตร์ทำนายเหตุการณ์ได้ถูกต้องแม่นยำแล้วท้าวเวสสุยานก็จุติขึ้นในครรภ์ของนางรัชดา นางรัชดาเทวีเมื่อคลอดทศกัณฐ์เป็นยักษ์10 เศียร 20 กรแล้วก็คลอดบุตรชายคนรองออกมาตั้งชื่อว่ากุมภกัน มีพละกำลังไม่แพ้พี่ชายแม้แต่น้อย ต่อมานางรัชดาก็คลอดบุตรชายออกมาตั้งชื่อว่าพิเภก มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดยิ่งนัก และมีความสามารถด้านโหราศาสตร์อย่างดียิ่ง แต่แตกต่างกับยักษ์พี่น้อง ตรงที่พิเภกกลับมีพละกำลังฤทธิเดชเพียงน้อยนิด เมื่อเทียบกับพี่น้องร่วมท้องนางรัชดาทุกตน ซึ่งพิเภกมีน้องที่เกิดตามมาชื่อขอน ทูต ตรีเสียนและนางสมนักขาน้องสุดท้องที่เกิดเป็นผู้หญิง ซึ่งลูกทุกคนเป็นที่รักยิ่งของลัสเตียน ยักษ์พี่น้องของทศกัณฐ์ลูกของท้าวลัสเตียนแห่งกรุงลงกา ที่เกิดกับมเหสีทั้ง 5 คนเป็นลูกชาย 10 ตน และลูกหญิงอีกหนึ่งตนลูกนางสุนันทา ชื่อกุเประลูกนางจิตมาลีชื่อทัพพนาสูรลูกนางสุวรรณมาลัยชื่ออัสธาดา ลูกนางวรประภัยชื่อมารัน ลูกนางรัชดาชื่อทศกัณฐ์กุมภกันพิเภก ขอน พูด ตรีเสียนและสมนักขา